ครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเตกับการหว่านแหนะครับ นี่ก็เซียนเขียด นู่นก็เซียนมอสกำลังกั้นตะข่ายอยู่นะครับ กั้นตะข่ายสองฝั่งเลยเนาะ เดี๋ยวต้องขนไม้ขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอชมผลงานว่าใครจะหมานกันครับวันนี้ สวัสดีครับผมก็กลับมาพบกับผมแล้วโตเตนะครับกับการหว่านแหนะครับหนุ่มกับเซียนมอส วันนี้มากันสามคนนะครับมีเซียนเขียดอีกท่านหนึ่งไปเดี๋ยวเราไปหว่านแหนะครับ จะบาน หรือไม่บานจะแตกหรือไม่แตก แหเซียนมอสลงน้ำไปแล้วบานใหญ่เลย
พันศาสตร์ไอ้เหี้ยหือ
แหติดยา โอเคลงแล้วผืนหนึ่งครับ ก็ถือว่าบานใช้ได้อยู่ เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าใครจะหมานไม่หมานเซียนมอสไปแล้วครับ เราหว่านลงแบบนี้เราจะต้องลงไปหาปลาที่อยู่ในแหของเรานะครับ เพราะว่าเราไม่ได้หว่านดึงหรือหว่านสาวเนาะชาวบ้านผมก็เรียกหว่านสาว แต่ว่านี่เราจะหว่านแล้วเราจะไปงมหาปลาในแหนะครับ เดี๋ยวรอดูเซียนเขียด ไปนู่นละ
จีวานแตกไหม
<laughs> จีหว่านแตกไหมภาษาโคราชนะครับก็คือ จะหว่านแหบานหรือหว่านแหแตกหรือเปล่าไปนู่นละเซียนเขียดครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ <laughs> เสียนะครับปลาตัวแรกเซียนเขียดไปแล้ว อ้าวก็ถือว่าบานอยู่นะครับใช้ได้เลยเดี๋ยวรอลุ้นผลงานครับว่าใครได้ปลาตัวแรก
ดูเลย ตัวแรกตัวแรกไม่เสียนะ
เออเอาเอาตัวแรกไปเสียไปผมได้ปลาตัวแรกแล้วครับ
แรกไปเสีย รอหวานตอน ฉากสุดท้ายเลยที่เลยไม่ต้องเสีย
ผมได้หนึ่งตัวนะครับปลาตัวแรกเป็นปลากระดีเนาะ ไม่เสียนะปลาตัวแรกวันนี้
ก็ต้องอ่อยทุกอย่าง
<laughs>
ก็ต้องมีลูกหลอกหลอก
สำหรับเซียนมอสคลิปที่แล้วก็ได้หลายโลเลยนะครับตัวใหญ่ๆนั่นเลยเรารอดูวันนี้จะหมานไม่หมาน อุ้ยขึ้นโลนั่น
ผมหมอมีตัวใหญ่เลย
บุบเลยแหละ เดี๋ยวหว่านแหฉางครับ
ข้าวว่าเว้ย
ถูกไหม
อืม ดูตัวใหม่ เอ็มเปี้ยเลย
ไอ้หวานชาสองยังจะใหม่
ก็นี่นะ ตั้งตัวโลอยู่นี่
ปลาอยู่ข้างไม้นั่นแหละ ไปอยู่ดีๆโอ้ ไป
โอ้ยไม่
โอ้โหหนีไม่ลำเนาะ ไม่เห็นน่ะนะ
ถ้าว่าไว้อยู่ทาง ทางบัวเอทางบัวเอ้นั่นเดียว เดี๋ยวนี้ป้าอยู่เต็มเตี้ย
อ่ะก็ถือว่า แตกดีบานดีครับแหชานี้เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะหมานไหมหว่านแหแตกก็ใช่ว่าจะหมานเสมอไปนะครับ หว่านแหแตกหว่านแหบาน อาจจะไม่ได้ปลาก็ได้นะเดี๋ยวรอลุ้นกันครับเพื่อนๆ ดูเซียนมอสครับ ปลาอะไรไม่รู้นะ เอาแล้วครับเซียนมอสนี่โอ้โห ไซส์ใหญ่เลย
โลวะ
ไซส์โลอีกแล้วเซียนมอสวันนี้อ่าดีใจกับเซียนมอส ไปดูเซียนมอสกันครับเห็นว่าโดนปลาใหญ่ จะเป็นปลาอะไรกัน เดี๋ยวเราดูลุ้นกันครับ มุดไปนู่นแล้ว เอาแล้ว ขึ้นแล้ว ปลาอะไรครับเซียนโอ้โห ไซส์ใหญ่เลย แปดเก้าขีดมั้งอะตัวนี้
โอ้โห
โอ้
แน่นอนจริงเนาะ
แห
นู่นก็เซียนเขียด
หมุดโคนยังกับปลาดุกเลยเว้ย
<laughs> เอาดูผลงานเซียนมอส ยังไม่ ยังไม่จบเกมนะครับโอ้โห ตัวใหญ่ๆหลายตัวเลยนี่ ผลงานของเซียนมอส โอ้ เอาหมันหมัน สี่ตัวนี่ไม่ต่ำกว่าสองโลแหละเนาะดูแล้ว ตัวใหญ่เลย มาเดี๋ยวเราไปหว่านแหกันต่อครับ
นี่นี่นี่อวดอวดปลาหมอเขาจังหน่อยตัวใหญ่ดีแท้
นี่หมอหมอ เผาเกลือนะ เจอละ เป็นไงเซียนเขียด
เงียบด้วยเลยครับ
เงียบสู้เซียนมอสไม่ได้อีกแล้ว มาดูเซียนมอสกันครับได้ปลาช่อนตัวใหญ่เลย
ไม่ว่านก็ได้
โอ้
ไป ถึงโลนี่
รุดซะ
อย่าเลย
ปลาเขาจะมาแอบอยู่ข้าง
โอ้ย
ข้างตะข่ายอย่างนี้นี่
เฮ้ย
อ่า อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยกยกเอาตัวนี้วัดในรู ยกไปยัง
มี ปลาอยู่ในรูอีก ข้างๆฝั่งเขาจะมีรูมีอะไรอยู่
อุ้ยออกไปเรื่อย ตัวในรูออกจ่อย
โอเค อยู่นี่นี่แหละ
ใจ
เฮ้เฮ้เฮ้
ใช่ไหม
อะไรพี่รับ
ว้ายไม่เต็ม ไม่เต็มเหเลย เฮ้ย กระโดด ปลากระโดด
เอาละหวานลงแล้วครับนู่นก็ เซียนเขียดเนาะอยู่ในน้ำอยู่เซียนมอสก็กำลังเก็บแหอยู่เดี๋ยวผมขอตัว ลงหาปลาในแหก่อนนะครับ มุดแล้วครับเซียนมอส ไปตามไปดูด้วย เซียนเขียดถึงนู่น เซียนมอส ปลาอะไรไม่รู้อะ ฮะ โอ้หมานอยู่คนเดียวแล้วเซียนมอสวันนี้ เอา
เมื่อกี้ได้ปลาโดดดัง รอบนี้ในแหตัวเองเว้ย
<laughs> โอ้ ไซส์ใหญ่เลยครึ่งโลได้
ได้อยู่
หกเจ็ดขีดเลย อ้าวช่วย เอฟ ซี หน่อยเซียนมอส ปลาช่อนใหญ่สองตัวแล้ววันนี้ไป หว่านแหต่อครับ มาดูเซียนมอสกันครับขานี้จะหมานไม่หมาน เอาละ นี
มอง
่
ฝั่งมันเดียว
ไซส์ครึ่งโลเลย
พูดไปคู่กันสองตัว
โอ้ของเซียนมอสคนเดียวเลยครับสองตัว เอา
ฉันน้อย
สองขีดกับครึ่งโล
สองขีดก็ครึ่งโลแล้ว
เอาละ มานี่แล้วเซียนมอส ดูผลงานกันครับวันนี้ อันนี้ของผมนะครับ ประมาณห้าโล ได้อยู่ครับ
เบียร์กระชังเข้าไปให้เราดูได้
อันนี้ไงของเซียนเขียดโอ
เยอะอย่าถ่ายเลยอายเขา
อันนี้ก็ของเซียนมอสแชมป์อีกแล้วนะครับโอ้โหนักเปี้ยเลย
ส่วนสองตัวโล
ได้อยู่ปลาช่อน ได้ปลาช่อนสามตัว ตัวใหญ่เลยครับปลาช่อนนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปการหว่านแหของผมกับทีมงานนะครับสำหรับท่านไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาชมใหม่ก็ฝากกดติดตามผมไว้เนาะ
นนทริตมาไงวะ
จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับในการหว่านแหของผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ